อันยอง
อันยอง KCC
เค ซี ซี
ค่ะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็เป็น อี พี สอง แล้วนะคะ
เย่ทุกคนกดติดตามแล้วใช่ไหมคะ
Yes มาอัปเดตข่าวกันนะคะ ว่าเดือนที่แล้วเรามีอะไรบ้างอ่ะคุณแอนมีอะไรบ้างคะ
ทางศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีเข้าร่วมจัดงาน Splash นะคะ
โอ้ ทักกาสเปรในงานวันนั้นนะคะ ก็จะมีท่านนายกรัฐมนตรีเศรษฐามาร่วมเปิดพิธีด้วยค่ะ แล้วก็มี
แล้วก็แวะมาดูบูธเกาหลีด้วยนะคะ
ใช่ เรามีกิจกรรมเยอะแยะมากมายใช่ไหมคะคุณแอนไม่ว่าจะเป็น
เยอะมาก
แต่งหน้า makeup show
ใช่ makeup shop เหมือน True Beauty สไตล์เกาหลี
True Beauty
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งคือ
อ่า
Dance Workshop
เวิร์กช็อป
이거 뭐지? 에스파 아마겟돈
เตอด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 อนะ
เป็นใจนักเว็บตูนนะคะโอ
โอ้
เอ็กซ์ Quiz สำหรับวัฒนธรรมเกาหลี
ถูกต้อง
มี Puzzle ด้วยสำหรับ
โอ้
Korea Pavilion นะคะ ตอนนี้เกือบ หนึ่งหมื่น กว่าคนนะคะเข้าร่วมบูธเกาหลีนะคะ
ว้าว อืม
ต้องขอขอบคุณแฟนๆเกาหลีนะคะ
โอเค ขอบคุณค่ะ ค่ะ ต่อมาค่ะคุณแอน
งั้นต่อมา K-pop
Academy
Academy นะคะ ก็เมื่อวันที่ ห้า กรกฎาคมเราจัด
ใช่ มินิคอนเสิร์ต
ใช่ มินิคอนเสิร์ต
ใช่ไหม
ใช
สำหรั่บนักเรียน vocal กับนักเรียน dance ที่เรียนจบหลักสูตรแล้ว
อือหือ
เราก็จะมีการโชว์นะคะ โดยเรามีซี
อือหือ
เอส อาร์ ที่โรงเรียนวัดราชสิงขรนะคะ ที่กรุงเทพมหานครนี่เอง
อือหือ
เราพาอาจารย์ไปสอนนักเรียนที่นู่น แล้วก็ให้นักเรียนบอกความรู้สึกกันนะคะ
หนูก็ต้องขอขอบคุณศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีนะคะ ที่ได้ให้โอกาสนักเรียนโรงเรียนวัดราชสิงขรได้มาเรียนเต้นกับคุณครูคิมฮยอนอีหนูจะนำความรู้ที่ได้เรียนเต้นจากตรงนี้ไปต่อยอดทำอย่างอื่นอีกค่ะ ขอขอบคุณค่ะ
ก็วันนั้นคุณแอนแขกพิเศษของเร่าและในวันเดียวกันนะคะ
ใช
เราก็จะมี
พิธีปิดนิทรรศการ Show Me Your Korea นะคะ
ใช
ก็หลายๆคนส่งรูปมาให้กับทางศูนย์นะคะเราก็เลยเราซื้อกรอบรูปพิเศษ
่ ถูก อ๋อ
ผู้อำนวยการศูนย์วัฒนธรรมเกาหลีนะคะ เขียนบทความ
อืม
ข้อความพิเศษกับทุก่คนนะคะ
ใช กับทุก
ต้องแสดงความขอบคุณกับทุกคนนะคะ
ที่รักเกาหลีนะคะ
อือหือแล้วต่อไปเราจะจัดงาน
Korean Caravan ปี
เย้ ครั้งนี้ค่ะปีนี้เราจะจัดงานที่เชียงใหม่ค่ะ
ว้าว
เอ่อตั้งแต่วันที่ เก้า เรามีอบรมสำหรับ
ว้าว
รำพัดเราสอนรำพัดให้กับเด็กนักศึกษาของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะคะ
อืม เชียงใหม่ ต่อมาอีกวันที่ สิบเอ็ด จัดเต็มเลยนะคะ ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ค่ะ
ราชภัฏ
เราก็ขนวัฒนธรรมเกาหลีไปจัดให้น้องๆได้สัมผัสวัฒนธรรมเกาหลีแบบจริงๆเลยนะคะ
ใช่ ใช่มีบูธ มีหลากหลายอย่างนะคะอย่างเช่น
ใช่
เล่นการละเล่นของเกาหลีนะคะ แล้วก็มีชุดฮัมบกแล้วก็
ให้ใส่ด้วย
มีชุดนักเรียนเกาหลีโอ้
อู้ ได
เหมือนซีรีส์เกาหลี้นะ
ใช่มาถ่ายรูปกัน
แล้วก็มีอาหารผมก็มาเยี่ยมบูธเยอะมากนะคะ
เอ อ เจอกันอีพีหน้านะคะบาย
เจอกันอีพีหน้านะคะ บ๊ายบาย อันยอง 안녕
อันยองทอล์คทอล์คเคซี
ทอล์กทอล์กเค ซีซี
ซี อี พี
ท
สอง นะคะ
ู
วันนี้บรรยากาศเปลี่ยนไปนะคะ
เปลี่ยนไปทุกคนเดาสิคะเราอยู่ที่ไหน
เห็นไหมคะ เราอยู่ที่ไหน โอเคค่ะ ก็โอลิมปิกปารีสนะคะ ใกล้เข้ามาแล้ว
เย้
เราก็เลยพาทุกคนมาที่ที่ไหนคะ
สมาคม TAEKWONDO นะคะ
ใช่ สมาคม TAEKWONDO แห่งประเทศไทยนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับแขกพิเศษของเรา พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยัง
มาพร้อมหรือยังทุกคน
งั้นขอเชิญโค้ชเช
เช
ยองซอกค่ะ
ยองซอกนะคะ
นี่ไง
ครับ สวัสดีครับ
โค้ชเชมาแล้วนะค
สวัสดีครับสวัสดีครับ
โค้ชเวลา
ะ
สวัสดีครับครับ
มาแล้วนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อชัดชัยเช
ตอนนี้ต้องเรียกว่าโค้ชชัดชัย
ใช่ใช่
ครับ
ชินไหมคะ ในการที่แบบคนเรียกว่าโค้ชแชร์หรือต้องเรียกว่าโค้ชชัดชัย
ก็ได้หมดครับ
อ๋
อ่าได้
ได้หมด
อแล้วก็โค้ชเชตอนนี้อยู่ที่เมืองไทยกี่ปีแล้วคะ
แล้ว
อืมผมก็มาปี สองพันสองหนึ่งกุมภาก็ประมาณ
อืม โอ้
ยี่สิบสอง ปีกว่า
ว้า
คนไทยแล้ว
ยี่สิบสอง ปีครับ
คนไทยแล้ว
เป็น
ผมครับผม
ก็คนไทยเป็นคน
คนไทยแล้วโอ
ครับ
ไทย
้ นะคะ แล้วคุณแอนดูสิ รางวัลเยอะมากใช่ไหมคะ
เยอะมากๆเลย
ครับครับ อันนี้ก็รางวัลเป็นเฉพาะเป็นเป็นเหมือนเป็น best coach แล้วก็ไป
อ๋
อ่
ให้เป็นผู้ฝึ
อ
า
กสอนกับแต่ว่าถ้วยใหญ่ๆข้างบนอยู่ที่สมาคม
อ๋อ
อ๋อจริงๆมีมากกว่านี้
ครับครับครับ
ใช่ ไม่มีที่เก็บนะคะ เพราะว่าเยอะ
ใช่
ครับครับผมครับผม
เกินไปอ๋อโค้ชแชร์มาอยู่ที่นี่สร้างผลงานให้กับประเทศไทยใช่ไหมคะทำผลงานได้กี่เหรียญแล้ว
เออ อืม
ประมาณผมคิดว่าสามร้อยสี่ร้อยเหรียญ
อ๋อ
โอ
แต่ว่าเฉพาะเหรียญทองอย่างเดียวผมคิดว่าหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญ
้
เหรียญทองนะคะ
ทอง ครับผมครับผม
แค่เหรียญทองนะโอ
แค่เหรียญทองก็ตอนนี้หนึ่งร้อยกว่า
ครั้บผม
ทีมชาติไทยตอนนี้เก่งมากก็คิดว่ามีวิถีหรือเทคนิคพิเศษของ
ถูกต้อง โค้ช
โค้ช
โดยเฉพาะหรือเปล่า
ใช่
ผมเชื่อว่า เรื่องระเบียบวินัยสำคัญกว่า
อ
โอ
เทคนิค
ื
้
ม
ถ้าใครระเบียบวินัยเป็นเคารพผู้ใหญ่เคารพ
อือหือ
อืม
โค้ช
อืม
อืม
เคารพเป็นรุ่นน้องเป็นอยู่ในทีมด้วยกัน
อืม อืม
เป็นนักกีฬาใครมีระเบียบวินัยก็ผมดูว่าเป็นเล่นกีฬานานๆ
อืม
อ
นะ
อ่า
ื ม
ทุกคนก็ต้องความมุ่งมั่นแล้วก็เป็นความตั้งใจแล้วก็ถ้าใครพร้อมเรื่องระเบียบวินัยถ้าโค้ชโซนไปโซนไปโซนเทคนิคเทคนิคทุกคนก็ความเชื่อ
อืม อืม อืม
อืม
กับโค้ชแล้วก็ความเชื่อกับ
อืม
ทีมชาติ TAEKWONDO ไทยเรา
โอ้
โอ้ใช่ระเบียบวินัยสำคัญ
โอ้
ครับผมครับ
อืมสำคัญกว่าเทคนิคนะคะจำไว้นะคะ
ใช่ใช่ อือหือ
น้องๆที่กำลังเรียน TAEKWONDO อยู่และอยากจะมาเป็นเทควันโดทีมชาติไทยนะคะต้องทำยังไงบ้าง
อืม อือหือ อืม
อืมผมคิดว่าตอนแรกก็ไม่ต้องคิดเป็นเป้าหมายติดทีมชาติอะเราเป็น enjoy แล้วก็เป็น
อืม
อืม
เพื่อร่างกายแข็งแรงเจอเพื่อนใหม่ๆสนุกสนุกก่อนเรา
อืม
โอเค
ก็ต้องคิดว่าเป็นผมก็จบชอบจริงๆอ่ะ
อืม
อืม
จริงจัง
อืม
ถ้าติดถึงทีมติดทีมชาติเร็วก็ประมาณห้าหกปีเราก็ช้าประมาณสิบปี
อืม
โอ
อืม้
ก็ทำได้ครับทำได้ทุกคนแต่ว่าไม่ง่ายอ่ะเพราะฉะนั้นก็ต้อง
อืมใช่ไหมคะ
อืม
ต้องตัดสินใจว่าอ่าเป็นเป้าหมายความฝันเป็นติดทีมชาติ
อืม
อืม
ต้องเข้มข้นเราก็ต้องตั้งใจซ้อมเราก็ต้อง
อืม
อืม
ต้องเต็มที่หลายเรื่องอ่ะ
อ
โอโอเคืกว่าจะมาถึงตรงนี้ได้ก็แต่ว่าก็ต้องเริ่มจากความชอบแล้วก็เล่นให้มีความสุขก่อนใช่
ม ใช่ อือหือ ใช
ครับผมครับ
่
ไหมคะ
ผมครับ
อืม
ค่ะ
ตอนนี้ก็โอลิมปิกใกล้แล้วเนาะก็เลยเราอยากรู้ว่าตอนนี้ค่ะก็เตรียมตัวโอลิมปิก
อืม
ตอนนี้ถึงไหนแล้วนะคะ
ใช่
ผมคิดว่าจากวันนี้ถึงวันแข่ง TAEKWONDO ครับประมาณประมาณสามสิบวันนะประมาณเดือนหนึ่งอ่ะเราก็แข่งเจ็ดแปดเก้าสิงหาคม
อืม
อือหือ
อือหือ
ก็แน่นอนก็ทุกคนก็พร้อมอ่ะพร้อมถึง
ค่ะ
อือหือ
วันแข่งอ่ะน้องเทนนิสพานิพักเขาก็ครั้งนี้โอลิมปิกครั้งที่สามอ่ะเขาก็รู้บรรยากาศที่
ใช่
อืม
โอลิมปิกเป็นไงบ้างอ่ะ
ค่ะ
อือหือ
ผมก็เคยคุยกับเทนนิสว่าอีกสองคนรุ่นน้องก็ยังไม่ค่อยไปโอลิมปิกอ่ะ
อืม
อืม
ช่วยอธิบายเรื่องบรรยากาศแล้วก็ผมก็คุยกับนักกีฬาว่าโอลิมปิกก็สำคัญแต่ว่าไม่ต้องคิดว่าอันนี้ก็เป็นพิเศษมากๆอ่ะ
อืม อ
อืม
แค่เป็นแข่งทั่วไปเพราะฉะนั้นก็ผมหน้าที่ผมก็พยายามความตื่นเต้นความเครียด
ื ม อืม อืม
พยายามให้ลงกันครับ
อ๋
อ่าลดความกดดันของ
อืม
อใช
ครับ
นักกีฬาลง่นิดนึงใช
ครับ ผมเชื่อว่าอ่าสามคนอ่ะอ่าเรื่องฝีมือเรื่องเทคนิคอ่ะเจอใครก็สู้ได้หมดอ่ะ
่ โอ
โอ
แต่ว่า
้
้
วันแข่งสำคัญคือต้องเหมือนแข่งทั่วไปเหมือนดอน
อืม
อืม
ซ้อม
อืม
ผมเชื่อว่าสามคนมีโอกาสสุดๆครับ
ว้าวโอ้
ว้าว
ทุกคนคอยเชียร์ให้กำลังใจโค้ชอยู่ให้กำลังใจน้องๆ
อือหือ
TAEKWONDO ทีมชาติอยู่อยากให้โค้ชเชขอกำลังใจแล้วก็ฝากนักกีฬากับแฟนๆด้วยค่ะ
ผมก็ ขอบคุณ
อือหือ
กีฬา TAEKWONDO เราก็ทีมชาติ TAEKWONDO เราก็ไปในกับเม็ดแข่งขันอะไรก็ทุกคนก็ให้กำลังใจแล้วก็ให้เชียร์ดังๆด้วยเพราะฉะนั้นก็ครั้งนี้ด้วยครับครั้งนี้ทุกคนนักกีฬาสามคนก็มั่นใจอยู่ครับขอให้เชียร์ดังๆผมเชื่อว่าเรากลับมาเราทำให้คนไทยมีความสุขด้วยครับขอบคุณ
อืม อืม อือหือ โอ
โอ้
ครับสวัสดีครับ
้
สู้ๆนะคะล่าสุดคือโตเกียวโอลิมปิกนะคะช่วงนั้นก็โค้ชแชร์เตรียมอาหารทำอาหารเกาหลีครั้งนี้มีอีกไหมอะคะ
สู้ๆ ใช่ อาหารเกาหลี
ล่าสุดก็ที่เหมือนมีปัญหาเรื่องเป็น pandemic เรื่องเป็นโควิด
อืม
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 ถ้าในทีมนักกีฬาหรือโค้ชใครติดสักคนหนึ่งติดโควิดทั้งทีม
อืม อืม
ต้อง
อืม
กักตัวอาทิตย์หนึ่งเราก็ให้ส่งกลับก็ต้องระวังติดโควิดหลังจากส่งเสร็จ
โอ้ อืม
ผมก็บอกว่ารอห้องเราก็อยู่ที่ห้องอ่ะผมก็เป็นสตาฟโค้ชคนหนึ่งก็ไปโรงงาน
อืม
ก็โชคดีก็มีกิมจิด้วย
อืม
กิมจิแล้วก็มีแฮมอะไร
<laughs>
อ่
ต่างๆ
เออ
า
ก็ผมทำซุปกิมจิแล้วก็ข้าวผัดกิมจิด้วยก็กินอาหารเกาหลีแล้วก็
โอ้ อืม
อืม
อ๋อสู้ๆแล้วก็ก็สิ่งที่สำคัญก็ผมก็ไม่อยากให้ติดโควิดนะ
อ
ใช่
เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญ
ืม
สำคัญ
นะ
อืม
อืมอืม
กิมจิของเราก็ตอนนี้ก็ไปในโรงแรมหรือไปไหนก็
ก็มี
เออใช
มีหมดครับ
่
บางทีมีกิมจิแล้วก็ผม
อืม
ใช่
ก็ก็ยินดีแล้วก็ดีใจ
อืม อืม
อืม
ก็อยากให้มีคำเชียร์
อืม
ทั้งไทยทั้งเกาหลีนะคะ
โอเคเดี๋ยวฝากไว้นะคะ
อ่าฝากไว้
ครับก็ผมรู้สึกว่าตัวเองครับเป็นคนที่ระวังเกาหลีกับไทยครับก็ผมก็ก็ ก็ขึ้นที่เกาหลีแต่ว่าผมก็อยู่ที่ไทยประมาณยี่สิบกว่าปีได้สัญชาติไทยด้วยครับเพราะฉะนั้นก็ รอบนี้ก็ผมอยากให้ให้กำลังใจให้เชียร์เป็นทั้งเกาหลีแล้วก็ไทยเป็นนักกีฬารวมโอลิมปิกครั้งนี้ที่ปารีสสองพันยี่สิบสี่ผมขอให้อวยพรแล้วก็ทุกคนเล่นเต็มที่เพื่อสองชาติครับทุกคนทำได้ครับ
อืม
파이팅ครับ
ได้
이번 파리올림픽에서 태국 선수들, 한국 선수들 모두 다치지 않고 좋은 성적 거두기를 응원합니다. 파이팅!
ไว้ที
ไปด
โอเคค่ะทุกคน
ิ
เจ็ด แปด เก้า สิงหาคม อย่าลืมตามติด
ตามปีใช่นะคะ
ค่ะ
แล้วก็ทุกคนอย่าลืมเชียร์ทีมชาติไทยด้วยนะคะ
ใช่ค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณโค้ชเชนะคะ
ขอบคุณค่ะ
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 แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ